สวัสดีค่ะ พบกับ PTS Focus ไต้หวัน และดิฉันบุญธิดารุ่งอุดมสินสกุล เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้ หลังจากกองทัพจีนฝึกซ้อมทางทหารรอบเกาะไต้หวัน กองทัพเรือสหรัฐประกาศเมื่อวันที่ 16 เมษายนว่า เรือรบพิฆาต USS Milius แล่นผ่านช่องแคบไต้หวันเช้าวันที่ 18 นี้ ในขณะที่กองทัพจีนประกาศว่าจะดำเนินการปฏิบัติการทางทหารครั้งใหญ่ในทะเลเหลือง
หน่วยงานบริหารความปลอดภัยทางทะเลของจีนประกาศว่าเช้าวันที่ 18 เมษายนจะมีปฏิบัติการทางทหารที่สำคัญในทะเลเหลือง เมื่อเร็วๆนี้จีนได้ดำเนินการฝึกซ้อมทางทหารอย่างต่อเนื่อง กระทรวงกลาโหมไต้หวันตอบโต้ว่ากองทัพจีนมีการซ้อมรบไม่นานและขอบเขตไม่กว้างและมีการติดตามอย่างใกล้ชิด กองทัพเรือสหรัฐประกาศว่าวันที่ 16 เมษายน เรือรบพิฆาต USS Milius แล่นผ่านช่องแคบไต้หวันจากใต้สู่เหนือ เนื่องจากเป็นช่วงเวลาที่อ่อนไหว เพราะจีนเพิ่งเสร็จสิ้นการซ้อมรบรอบไต้หวัน จึงได้รับความสนใจเป็นพิเศษ ไต้หวันมีเรือจู่โจมสงครามพิเศษ M109 รุ่นใหม่จำนวน 4 ลำของหน่วยนาวิกโยธิน ประจำการอยู่ที่ท่าเรือประมงฟู่กัง เมืองไถตง โดยจอดและเตรียมพร้อมอยู่ใกล้กับเรือของหน่วยป้องกันชายฝั่ง เพื่อป้องกันสงครามรูปแบบสงครามม้าเมืองทรอย ที่อาจใช้พลเรือนส่งกองทัพปลดแอกประชาชนจีน ตรงไปยังท่าเรือของไต้หวัน เพื่อทำการจู่โจมด้วยอาวุธ สถานิติบัญญัติเสนอให้กระทรวงกลาโหมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งจัดทำแผนตอบสนองฉุกเฉินให้แล้วเสร็จ
战时的话，当然你不可能用这种比较慢速的轮来做一个登陆。解放军应该是会使用它的这个动拐5或者是动拐1类似这一种两栖突击舰的方式，来对我们进行抢滩登陆，或者是直升机的空降突击。
คอสโคสตาร์เป็นเรือโดยสารและเรือบรรทุกสินค้าข้ามช่องแคบแล่นจากเซี่ยเหมินไปยังจีหลง ไถจง และเกาสง สถาบันวิจัยความมั่นคงด้านกลาโหมแห่งชาติได้เตือนว่า ต้องระวังกองทัพจีนใช้วิธีซ่อนกองกำลังติดอาวุธบนเรือพลเรือน เมื่อมีสถานการณ์เกิดขึ้น กระทรวงกลาโหมกับกรมการท่าจะเริ่มใช้แผนการป้องกันร่วมระดับภูมิภาค โดยแจ้งสารวัตรทหาร ตำรวจ และกองทัพที่อยู่โดยรอบ เพื่อส่งกำลังสนับสนุนอย่างรวดเร็ว
หลังกระทรวงการต่างประเทศ Indonesia เผยว่าเตรียมทำแผนอพยพสำหรับชาว Indonesia 350,000 คนในไต้หวัน กรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน ทันทีที่ข่าวนี้ออกไป แรงงานประมงชาว Indonesia ในไต้หวันหลายคน กังวลว่าหากมีการอพยพชาว Indonesia จริง ปัญหาการขาดแคลนแรงงานของไต้หวันอาจรุนแรงยิ่งขึ้น
สำนักงานคุ้มครองพลเรือนกระทรวงการต่างประเทศ Indonesia เปิดเผยกับสื่อว่าสถานการณ์ในช่องแคบไต้หวันทวีความตึงเครียดขึ้น รัฐบาลได้เตรียมแผนอพยพชาว Indonesia ในไต้หวันกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน
Evaluate and go back to our country, I think will be more worse about the economic part. So I want to stay here.
ในบรรดาชาว Indonesia จำนวน 350,000 รายในไต้หวัน ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่และนักศึกษาเป็นเพียงส่วนน้อย 70% ที่เหลือเป็นแรงงาน โดย 27.5% อยู่ในภาคอุตสาหกรรม และที่เหลือส่วนมากเป็นแรงงานภาคสวัสดิการสังคม เช่นผู้อนุบาล หรือผู้ช่วยงานในบ้าน ทั้งนี้ไม่ว่าในอุตสาหกรรมใด หากมีการอพยพแรงงานเกิดขึ้น ก็จะส่งผลกระทบอยู่ไม่น้อย
Ini konco naga mani tem-tem lah.
逐早阵啊，爱行起啊，无人啊。
จากสถิติล่าสุดของกระทรวงแรงงานระบุว่าแรงงาน Indonesia ในไต้หวันประมาณ 254,000 คน คิดเป็น 34.76% ของแรงงานต่างชาติทั้งหมด อันดับ 2 คือแรงงานเวียดนาม ตามด้วยฟิลิปปินส์และไทย ทั้งนี้สถานการณ์ในช่องแคบไต้หวัน ส่งผลกระทบต่อจำนวนแรงงานต่างชาติในประเทศ
有非常多的这个在台湾工作的一些移工，已经陆陆续续回国了。那除了疫情，那更重要的还有一个就是这个台海的一个情势紧张，也造成他们心中的一个疑虑。
ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดมีการระงับการเข้ามาของแรงงาน Indonesia และได้เปิดรับอีกครั้งในปีที่แล้ว แต่ด้วยสถานการณ์ในช่องแคบไต้หวันทำให้ชาว Indonesia จำนวนมากเดินทางกลับประเทศ และหากมีการอพยพชาว Indonesia เกิดขึ้นจริง ปัญหาการขาดแคลนแรงงานของไต้หวันอาจรุนแรงยิ่งขึ้น
สัปดาห์ที่แล้วตรงกับเทศกาลสงกรานต์หลายเมืองในไต้หวันก็มีการจัดงานประเพณีสงกรานต์เช่นกัน วันที่ 16 เมษายนที่ไถหนานจัดงานสงกรานต์แต่เกิดเหตุทะเลาะวิวาทของแรงงานชาวไทย มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 4 คน ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว งานสงกรานต์ที่ไถหนานเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ผู้คนจำนวนมากสวมชุดไทย เดินเล่นสงกรานต์ไปตามถนนอย่างมีความสุข นอกจากนี้ยังมีการสรงน้ำพระเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย บรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนาน ก่อนจะเกิดเหตุแรงงานไทยทะเลาะวิวาทกันอย่างรุนแรง ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 4 ราย ถูกนำส่งโรงพยาบาล เจ้าหน้าที่ตำรวจรีบมายังที่เกิดเหตุหลังได้รับแจ้ง และจับกุมผู้ก่อเหตุได้แล้วหลายราย ซึ่งจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ตำรวจจับแรงงานชาวเวียดนาม จับกลุ่มปาร์ตี้มั่วสุมเสพยา ที่ร้านอาหารเวียดนามถนนเฟิ่งเหรินเกาสง โดยจับแรงงานเวียดนามได้ 24 คน ในจำนวนนี้เป็นแรงงานหลบหนี 12 คน หลังตรวจปัสสาวะทั้งหมดแล้ว สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจะทำการส่งตัวกลับประเทศต่อไป เจ้าหน้าที่ตำรวจพังประตูเข้าไปพบแรงงานชาวเวียดนามกำลังปาร์ตี้เสพยา ร้องเพลงอย่างมีความสุข อยู่ในห้องส่วนตัว 2 ห้องของร้านอาหาร ซึ่งตำรวจจับกุมแรงงานชาวเวียดนามได้ทั้งหมด 24 คน เป็นชาย 18 คน หญิง 6 คน หลังจากสอบสวนแล้วพบว่าครึ่งหนึ่งเป็นแรงงานหลบหนี นอกจากนี้ยังยึดยาเคตามีน และยา FM2 ได้จำนวนมากเจ้าหน้าที่จึงนำตัวส่งต่อไปยังสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง เพื่อดำเนินการส่งตัวกลับประเทศตามกฎหมายต่อไป ร้านอาหารหลายร้านคิดค่าบริการ 10% เมื่อลูกค้ารับประทานอาหารที่ร้าน แต่ตอนนี้หลายร้านนิยมสั่งอาหารผ่าน QR Code หรือแม้กระทั่งใช้หุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารมากขึ้นทำให้หลายคนตั้งคำถาม การที่ร้านอาหารคิดค่าบริการ 10% ยังจำเป็นอยู่หรือไม่
การไปทานอาหารในร้านบางร้านอาจคิดค่าบริการเพิ่ม 10% อย่างไรก็ตามด้วยการพัฒนาของเทคโนโลยี หลังจากการสั่งผ่าน QR Code เป็นที่นิยม ประชาชนต่างมีความคิดเห็นแตกต่างกันไป ว่าร้านอาหารยังควรเก็บค่าบริการหรือไม่
国外留学回来，我们都去餐厅吃饭，我们给小费，可是我们小费是给现金给服务员，而不是算在账单里面。所以我觉得这个台湾这个制度，我觉得是有点变相图利餐饮业的老板。
วัฒนธรรมการให้ทิปแพร่หลายในหลายประเทศแถบยุโรปและสหรัฐ เป็นแหล่งรายได้สำคัญสำหรับบริกรเสมอมา แต่ในไต้หวันนักกฎหมายยังบอกว่า จะมีการคิดค่าบริการเพิ่ม 10% ในการชำระเงินเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ แต่ไม่มีข้อบังคับทางกฎหมาย
业者首先应该要尽到消费资讯充分揭露这个义务，那让消费者能够知道说，他到了这个消费场所，他的消费额要外加10%。当然，如果消费者也充分获得告知，愿意来这个场所来消费的话，那当然消费关系、消费契约就成立了。
นักกฎหมายเชื่อว่าเนื่องจากเป็นธรรมเนียมที่สร้างขึ้น หากผู้บริโภคไม่ได้รับการบริการที่เหมาะสม หรือไม่คุ้มค่าที่จะเรียกเก็บค่าบริการ ผู้บริโภคสามารถสะท้อนความเห็นต่อร้านค้าให้ปรับปรุงได้ทันที
พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ